อาหารห้าหมู่อาหารห้าหมู่มีโปรตีน มีคาร์โบ ทำให้เรานั้นมีพลังทำให้เราตัวโตไวๆกินทุกวัน อร่อยดี อาหารห้าหมู่อาหารห้าหมู่มีเกลือแร่ วิตามินทำให้เราร่างกายอบอุ่นทำให้เรานั้นไม่ป่วยกินทุกวัน อร่อยดี อาหารห้าหมู่อาหารห้าหมู่มีไขมัน มีไขมันทำให้เรานั้นไม่เพลียทำให้เรานั้นไม่เพลียกินทุกวัน อร่อยดี
สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน 5 หมู่ของหนูวันนี้เสนอตอน จำได้มั้ยนะ ในวันหยุดสุดสัปดาห์นี้มะละกอพาสตรอเบอรี่มาเล่นกับเพื่อนๆที่สนามเด็กเล่น
สวัสดีจ้า ทุกคน สวัสดีจ้าสตรอเบอรี่
สวัสดีจ้าสตรอเบอรี่
วันนี้เรามาเล่นทำท่าใบ้คำกันไหม
ดีๆ ไม่ได้เล่นนานแล้ว
จำได้ว่าครั้งที่แล้วที่เล่นกันมะละกอเป็นแชมป์เลยนะ
ใช่ ตอนนั้นขนาดคำยากๆ อย่างคำว่าขี่มอเตอร์ไซค์มะละกอยังทายถูกเลย มีสองล้อ
จักรยานเหรอ
บรึนบรึน
รถมอเตอร์ไซค์ ขี่รถมอเตอร์ไซค์
เย้ เอ๊ะ เราเคยเล่นใบ้คำกันด้วยเหรอ
เคยสิน้ำมัน เธอจำไม่ได้เหรอ ตอนที่เธอจับคู่กับฉัน แล้วฉันใบ้คำว่ากระต่าย เธอยังทายเป็นกบอยู่เลย กระโดดกระโดด
กบ ตั๊กแตน กิ้งก่า
มีขนปุย
อ๋อ กระต่าย กระต่ายใช่ไหม
ถูกต้อง
ถูกต้อง ฉันจำไม่ได้จริงๆด้วย ไว้ แย่จัง ทำไมฉันถึงจำไม่ได้ล่ะ
ใจเย็นๆก่อนนะน้ำมัน
ใช่ มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรอก เพราะฉันเองก็จำได้ไม่หมดเหมือนกัน
ใช่ใช่ฉันก็จำได้นิดหน่อยเอง
ฉันก็เหมือนกัน จำได้แค่เคยเล่น แต่ก็จำไม่ได้หรอกว่ามีคำใบ้อะไรบ้าง แต่ทำไมมะละกอกับสตรอเบอรี่ถึงจำรายละเอียดได้ทั้งหมดเลยล่ะ
นั่นสินั่นสิเก่งจัง
เธอทั้งสองคนจำได้ยังไงเหรอ บอกหน่อยสิ
ถ้าเธออยากมีความจำที่ดี ก็ต้องกินอาหารที่มีวิตามินบีรวมสิ
รวมไปถึงผลไม้รสเปรี้ยว ตระกูลเบอร์รี่ อย่างบลูเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ เชอร์รี่ ผลไม้เหล่านี้มีวิตามินที่ช่วยป้องกันการสูญเสียความจำระยะสั้นด้วยนะ ต่อไปนี้ ฉันจะกินผลไม้และอาหารที่มีวิตามินบีรวม จะได้ช่วยบำรุงสมองและความจำ ฉันด้วย ฉันก็ด้วย
ฉันก็ไม่พลาดแน่นอน
งั้นวันนี้เรามาเล่นใบ้คำอีกครั้ง เพื่อทบทวนความจำกันดีกว่านะ
ได้เลย
สิ่งที่น้องๆได้เรียนรู้จากตอนนี้ก็คือ ประโยชน์ของวิตามิน B รวม และผลไม้รสเปรี้ยว ตระกูลเบอร์รี่ ช่วยเรื่องความจำและบำรุงสมองค่ะ